ตอนนี้วงการแฟชั่นทั่วโลกนะครับค่อนข้างให้ความสำคัญกับแฟชั่นที่ยั่งยืน ลูกค้าหลายๆ หลาย ๆ กลุ่มหลาย ๆ คนเนี่ยเขาเริ่มตระหนักเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เขาอยากจะรู้ที่มาที่ไปของเสื้อผ้าเขา เขาอยากจะรู้ว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยมันสร้างผลกระทบที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมไหม เราคิดว่าเราสามารถเข้ามา support ตรงนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงบางอย่างได้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 55 ปีที่แล้วครับ อากงของผมทำธุรกิจเกี่ยวกับซื้อมาขายไปของเสียในอุตสาหกรรมแฟชั่นครับ พอรุ่นที่ 2 ก็เป็นคุณแม่ คุณแม่ก็เอาของเสียพวกนี้มาเปิดเป็นโรงงานปั่นด้ายหรือทำเส้นด้ายครับ ก็พอมาถึงรุ่นที่3ครับก็คือผมกับน้องชาย เราก็มาสร้างแบรนด์วัตถุดิบของเราเอง เสร็จแล้วเราก็มีการเปิดแผนกใหม่ขึ้นมา และผลิตเสื้อผ้าให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน รวมทั้งเรามีการ collaboration กับแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ ถือว่าทำครบวงจรเลยครับ ความยากในการรีไซเคิลเนี่ยก็อย่างเช่นของเสียในอุตสาหกรรมแฟชั่นที่นำเอามารีไซเคิลใหม่ มันก็จะมาจากโรงงานทอผ้าเขาก็จะมีเศษด้ายที่เขาเหลือใช้อยู่ โรงงานตัดเย็บก็จะมีเศษผ้าที่เขาเหลือใช้อยู่ เสื้อผ้าเก่าจากแบรนด์ต่างๆ ที่เราไปทำงานร่วมด้วย ก็จะมีเสื้อผ้าที่ผ่าน QC ความยากพวกนี้คือเสื้อผ้าแต่ละ season แต่ละฤดูกาลแต่ละคอลเลคชันที่เขาออกแบบเนี่ยมันมีทั้งผ้ายีน ผ้ายืด ผ้าทอ ผ้า canvas เพราะฉะนั้นเนื้อผ้าแต่ละตัวและเฉดสีแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อย่างแรกคือเราต้องคัดแยกเฉดสีก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีการนำไป ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้มันง่ายต่อการรีไซเคิลแล้วเสร็จแล้วก็จะรีไซเคิลเป็นไฟเบอร์พอได้เป็นไฟเบอร์เสร็จเราก็ นำไปทำเป็นเส้นด้ายแล้วก็ทอผ้าตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าใหม่ครับ ผมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่นะ หน้าที่เราคือเราต้องมีการ PR Communication ก็คือการสื่อสาร รวมทั้งแบบให้ความรู้กับลูกค้าว่าเสื้อผ้าที่คุณซื้อจากเราไปเนี่ยมันสามารถใส่ได้เหมือนเสื้อผ้าใหม่ที่ผลิตจากวัตถุดิบใหม่นะ เสื้อผ้ารีไซเคิลที่ผลิตจากของเสียในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยนะ เพราะว่าเราก็มีการส่งให้กับสถาบันที่เขามีการวิจัยเกี่ยวกับสิ่งทอทั้งในและต่างประเทศ มีมาตรฐานออกมาให้กับเราว่าแบบผ้าเราเนี่ยได้มาตรฐานจริงครับ เรามาเป็นหนึ่งใน solution ที่จะแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เราเอาของเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งเราเข้ามาสร้างแรงบันดาลใจ ว่าผ้ารีไซเคิลที่ผลิตจากของเสียในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยมันสามารถสร้างผลดีต่อสิ่งแวดล้อมและก็โลกใบนี้ได้ครับ